สวัสดีครับผม
วันนี้เราอยู่ที่ร้าน
ครัวหนุ่มใต้บายบางอาซันก๋วยเตี๋ยว
เรือ
บิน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 อยู่ที่ไหน
อยู่
ถลาง
ถลาง
ตรงข้ามกับสถานีตำรวจหรือว่า อำเภอถลางนะครับ
ก็อย่าลืมมาทานกันเยอะๆนะคะ บอกเลยว่ากินแล้วบินได้จริงๆ
กินแล้วบินมีทุกอย่างครับ มีเนื้อ
มีหมู
มีไม่ใช่มีไก่ มีตีนไก่ ไม่ต้องปรุงกินแล้วอร่อยเลยอยากให้ทุกคนมาลองกันได้
ลองกันเลยก็อย่าลืมมาทานกันเยอะๆที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบินนะครับ
มาเลยนะครับ
ไป
ไปมา I have chicken. Yeah, and beef.
You like this?
Yeah.
โอ้ตีนไก่ตีนไก่โอ้ตีนไก่ Oh my god.
I make that at 3 hour. I have another. I have everything in here. We eat.
You wanna try?
Yes.
Yes.
Yes, good. Yes. I make
All for free.
my
All for free.
Yeah. Sit down, man. Sit down.
Sit down, sit down.
Yeah. This is my friend. My friend.
My friend.
Best friend, you know, best friend.
Best friend. โอเคค่ะ ก็ฝากร้านของพี่หนุ่มด้วยนะคะหนุ่มสวีเดน
ก๋วยเตี๋ยวเรือบินอร่อยเลย แบบไม่ต้องปรุง ที่อื่นไปกินต้องปรุงนู่นปรุงนี่นะ
ใช่
ที่นี่ไม่ต้องปรุง
No ปรุง
อร่อย
เหมือนบะหมี่โหนมอ่ะกินแล้วท้องเสีย
เฮ้ยไอ้นี่กินแล้วขี้รั่วเฮ้ย โอเคนั่งเลย sit down man. Yes, sit.
I sit here.
Hey, you a friend man. สักเพลงน้องสักเพลง
Any song.
เพลงก๋วยเตี๋ยวเรือบินก๋วยเตี๋ยวเรือบิน
ก๋วยเตี๋ยวเรือบินอร่อยจัง
กินแล้ว
มาร้านนี้นะครับ เจ้าของร้านกับคนกินนะพอกันนะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
โอเค
ก๋วยเตี๋ยวเรือบิน
เอาแบบเอาเส้นอะไร
เอาเส้นหมี่
เส้นหมี่
มีเหลืองมีเหลืองไหม
เนื้อนะเนื้อเปื่อยนะ
เนื้อเปื่อย
เนื้อเปื่อย
หนูเอาตีนไก่อะ
ตีนไก่ด้วย
เอาตีนไก่ด้วย
ใส่ทุกอย่างเอา
ไม่เอาผัก
ไม่ ไม่ต้องไปถึงสตูล อยู่ Phuket ก็ได้กิน ไม่ต้องสั่งทางออนไลน์แบบว่าอร่อยมากราคาหลักร้อยครับ เดี๋ยวเราจะมอบนะให้กับน้องเพียนะไหมน้องเพีย
หน้ากล้องมอบให้ฟรีแต่ว่าตอนกลับจ่ายตังค์
ไม่เป็นไรไม่นี่เราให้น้องเฟียให้น้องเฟีย เดี๋ยวเราถ่ายรูปด้วย
อารัมซ้ำซ้ำอารัมซ้ำซ้ำ
มันคืออะไร มันกินยังไงมัน จุ่มน้ำจิ้มจุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มจุ่มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม
เหนื่อยเหรอเหนื่อยไม่ต้องกินเหนื่อยนี่
โอเคไอ้นี่ให้เลย
ขอบคุณค่ะ
มาแล้วครับเสร็จแล้วฮะ
อร่อย
ไม่ต้องปรุงไหม ไม่ต้องปรุงไหมปรุงไหม
ไม่ต้องปรุงหนูว่าแค่นี้ได้แล้ว
ไม่ต้องปรุง
ยิ้มแล้ว
โอเคพอ
ล้อเล่นล้อเล่น
เป็นไงบ้างครับรสชาติเป็นไงบ้างครับ
รสชาติเป็นไง
อร่อยนะคือมันไม่เผ็ดเกินไปแล้วก็แบบว่าสำหรับคนที่แบบกินเผ็ดไม่เยอะอะ
เยอะไหม นุ่มไหม
นุ่มนุ่มนุ่ม
เรามีสูตร
ไอ้ตรงมันอ่ะคือมันละลายในปากเลยและอร่อยมากก็ฝากด้วยนะคะหลายๆคนที่อยากจะแบบ หาร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยโดนใจโดนใจก็
ครับผม
มาได้นะคะที่ก๋วยเตี๋ยวเรือบินนะคะทุกคน
นี่เลยครับก๋วยเตี๋ยวเรือบินครัวหนุ่มใต้บายบางฮาซันอยู่ที่ถลางอยู่ตรงข้ามกับอำเภอถลางหรือว่าสถานีตำรวจถลางนะครับอยู่เยื้องๆกันมาอุดหนุนกันได้มาลองชิมแล้วรับรองว่าจะมาซ้ำสองซ้ำสามซ้ำสี่ซ้ำห้าแน่นอนผมการันตี
ตามนี้
ฝากด้วยนะครับ
ครับด้วยครับ
ขอบคุณครับ You can have it all my heart my money and my soul ticket is yours Let me go. You can have it all my dreams my everything my hope ticket is yours All yours.
โอเค
อันนี้เป็นเพลงน้องเฟี้ยทที่ไปอัดที่สวีเดนนะทั้งมิวสิกวิดีโอแล้วก็เพลงเลย
ช่องอะไรช่องอะไรช่องอะไร
Queen on Street
ได้ใน YouTube
ใน YouTube
หรือว่าเพจ
Facebook
Facebook
เพจ Facebook Queen on Street
วันนี้น้องเฟี้ยมาที่ก๋วยเตี๋ยวเรือบินครัวหนุ่มใต้บายบางฮาซัน
ถูกต้อง
วันนี้ขอบคุณน้องเฟี้ยมากมากครับขอบคุณน้องเฟี้ยมากที่มา
เลยค่ะ
มาเที่ยวมาร้านเรามาชมความอร่อยเป็นยังไงบ้างก๋วยเตี๋ยวเรา
อร่อยมากนะบอกเลยว่าไม่ต้องปรุงเพิ่มอย่างที่สโลแกนเขาว่าจริงๆนะ
ฝากด้วยครับร้านเราอยู่ที่ถลางอยู่ตรงข้ามกับอำเภอถลางหรือว่าสถานีตำรวจถลางครับมาอุดหนุนกันได้เลย
ใช่
อร่อยต้องมาต่อ
ถูกต้องแล้วน้องบอกเลยว่าไม่ใช่ครั้งแรกและจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแน่นอนจะต้องมาอีก
ต้องมาอีกนะครับเรามีของฝากด้วยเรามี ปลาหมึกสามรสเรามีของฝากมันคืออร่อย
มันคืออะไร
มันกินยังไง
มันกินยังไง
มันคือหมึกสามรส
มันคือหมึกสามรส
กินแล้วขึ้นสวรรค์เลย
กินแล้วขึ้นสวรรค์เลย
ราคาหลักร้อยมาซื้อได้ที่ร้านหนุ่มใต้นะครับครัวหนุ่มใต้ไม่ต้องไปถึงสตูลอยู่ที่นี่ก็มีทุกอย่างนะครับฝากด้วยครับผม
ฝากด้วยครับ ว้าว